ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคย ทีมงานจากทาง Signo E-Sport Thailand นะครับ วันนี้เนี่ยมาอยู่กับผมแอดนิวนะครับ วันนี้เนี่ยแอดนิวก็จะมีสินค้าใหม่มารีวิวให้ดูกันอีกเช่นเคย จะเป็นเจ้าตัวหูฟังที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า morismo นะครับ หรือรหัสสินค้าของเขาเนี่ยก็คือ HP-835 นั่นเอง เป็นหูฟังในระบบ 2.1 Surround นะครับ ไม่ใช่ 7.1 ที่มีขายอยู่ทั่วไปนะตอนนี้นะ เจ้าหูฟัง 2.1 Surround เนี่ย ทาง Signo E-Sport เองเนี่ยก็เคยผลิตออกมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว HP 828 นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นเรียบๆเลยไม่มีไฟ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอัปเกรดมีไฟมาให้แล้วก็รูปทรงหรูหรากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วสินค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงและมีคุณภาพเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูรีวิวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแอดก็ต้องพาไปดูหน้ากล่องกันก่อนเนาะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยหน้ากล่องเขามีอะไรมาให้บ้างแล้วสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาดูหน้ากล่องของเจ้า morismo กันนะครับผมว่าเขามีอะไรลงมาให้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยที่มุมขวาบนของกล่องนะครับ ก็จะมีโลโก้ e-sport นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่รับประกัน 2 ปีนั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีไฟ RGB มาให้ด้วยนะครับผม และที่หัวไมค์เนี่ยก็ยังมีไฟสีแดงมาให้ด้วยนะ เจ้าตัวนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ชื่อของเขาก็คือ morismo นะครับ หรือรหัสสินค้าก็คือ HP 835 นะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ที่ยังใช้การเชื่อมต่อในระบบ 3.5 หรือหัวแจ็คอยู่นั่นเอง จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วย แถมยังน้ำหนักเบา แล้วก็อย่างที่แอดบอกไปก็คือเชื่อมต่อด้วยระบบ 3.5 หรือหัวแจ็คของเรานั่นเอง แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ แอดจะอธิบายคร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากอ่านโดยละเอียดก็สามารถกดหยุดคลิปมาอ่านกันได้นะครับ ดอกลำโพงเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรเลยนะครับผม แล้วก็หัวไมค์เนี่ยจะเป็นในระบบ Omni Directional นะครับผมสำหรับใครที่สงสัยว่า Omni Directional เนี่ย มีการทำงานยังไง แอดจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการรับเสียงด้านเดียวสำหรับใครที่ กังวลว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยจะรับเสียงได้ดีไหม แล้วจะตัดเสียงรอบข้างได้มากหรือเปล่า แอดก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเท่าที่แอดเคยลองใช้มาก็รับเสียง ของตัวเราเนี่ยได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็ช่วยลดเสียงรอบนอกเนี่ยได้ดีเหมือนกันนะครับผมจะมีสายเชื่อมต่อความยาวอยู่ที่2เมตร20เซนติเมตรนะครับ หรือ 2.2 เมตรนะ แล้วก็สายจะเป็นแบบเชือกถักนะครับผม และเดี๋ยวไปดูในกล่องกันนะครับว่าสินค้าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ครับผมเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผม เราก็จะเจอเจ้า 3 อย่างนี้นะครับ อยู่ในกล่องของเรานั่นเอง จริงแล้วเนี่ยตัวหูฟังอ่ะก็จะมีถุงกันกระแทกติดไปให้ด้วยนะครับผมจะใส่หูฟังเจ้าตัวนี้อยู่ในกล่องเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็มาดูกันที่นี่เลยนะครับผมหน้าตาคุ้นเคยเจอกันทุกกล่องนะครับผมจะเป็นใบประกันจากทาง Signo ของเราเองนะจะมีเงื่อนไขการรับประกันอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ รบกวนใครที่ซื้อสินค้าของทาง Signo ไปแล้วก็กรอกข้อมูลให้ละเอียดชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาที่ทาง Signo ของเรานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ ใหญ่อื้อหือหรือเลย แปะอะไรก็ได้ที่ท่านอยากแปะนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นปัจจัยหลักของเราก็คือเจ้าตัวนี้ HP-835 หรือเจ้า morismo ของเรานั่นเองนะครับ ในกล่องเนี่ยเมื่อแกะมาครั้งแรกก็จะมีถุงห่อเจ้าตัวนี้อยู่นะครับผม ก็แกะออกมาจากถุงก่อนเนาะ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบเลยนะครับผม โลโก้จะเป็นสีขาวแบบสกรีนนะครับ จะไม่ใช่โลโก้แบบไฟนะ ส่วนไฟของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ตามขอบวงกลมนี้เลยนะครับผม ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าด้านไหนซ้าย และด้านไหนขวานะครับ หรือสังเกตง่ายๆครับ ของทาง Signo เราเองเนี่ย ส่วนใหญ่ตัวไมค์ของหูฟังเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ที่หัวไมค์ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟสีแดง อันนี้จะเป็นรูรับเสียงของเจ้าตัวไมค์นะครับผมที่แอดบอกไปข้างต้นเนาะว่าไมค์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ Omnidirectional นะครับผมหรือไมค์ที่รับเสียงด้านเดียวนั่นเอง เรามาดูที่สายนะครับ จะเป็นสายแบบเชือกถักนะครับผมจะมีความยาวอยู่ที่2เมตร20เซนเลยนั่นเอง แล้วก็ที่สายนะครับผมก็จะมีรีโมทควบคุมเจ้าตัวหูฟังนะครับ สามารถปิดเปิดโหมดไฟได้นะครับผม แล้วก็สามารถปรับ volume ได้นะครับ เป็นเฟืองปรับนะครับผม สามารถเลื่อนได้ตามใจชอบได้เลยนะครับผม วอยก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะฮะ แล้วพอร์ตเชื่อมต่อจะเป็น USB Type A นะครับสำหรับจ่ายไฟเข้าหูฟังเพื่อเปิดโหมดไฟนะครับผม แล้วก็จะเป็นหัวแจ็ค 3.5 นะครับสำหรับการเชื่อมต่อ ก็ตัวนี้ก็จะมีสาย Y มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการต่อ PC นะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ โดยใช้สาย Y นี้ ถ้าใครที่อยากต่อ Portable อื่นๆ ก็ให้ถอดสายไวออกแล้วใช้หัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดนิวเนี่ยจะเสียบไฟให้ดูกันนะครับ ว่าไฟตัวนี้เนี่ยจะมีความสวยสดงดงามแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็เป็นไฟของเจ้าตัว morismo หรือ HP-835 ของเรานั่นเอง สวยสดงดงามเลยนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยไฟสว่างชัดเจน ก็ที่หัวไมค์ก็จะมีไฟดวงสีแดงมาให้ด้วยนะครับ ไฟของเจ้ารุ่นนี้จะมีทั้งสองฝั่งเลย โอเค เจ้าตัวนี้เนี่ยฟองน้ำจะเป็นแบบหนานุ่มนะครับผม สามารถครอบได้ทั้งใบหูเลย ตัวนี้แอดลองใช้มาแล้ว ไม่มีอาการที่เหลือร่องใดๆเลยนะครับผม แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นฟองน้ำ feel คล้ายๆกับ Memory Foam เลยนั่นเอง สายคาดนะครับ สามารถเลื่อนปรับ ตามต้องการได้เลยทั้งสองข้างนะครับผม สำหรับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราไปดูเสียงของเจ้าตัวนี้กันว่า เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล test test และเสียงที่ได้ยินกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเสียงของเจ้าตัว ไมค์ของเจ้า HP-835 หรือว่าเจ้าตัว morismo ของเรานั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจสำหรับเสียงไมค์เจ้าตัวนี้กันไหมเอ่ย ยังไงเนี่ย แอดก็ขอรีวิวไว้เพียงคร่าวๆเท่านี้นะครับ แล้วถ้าสนใจก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว HP-835 หรือเจ้า morismo ของเรานั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบใจกับรีวิวตัวนี้ไหมเอ่ย ถ้าชอบแล้วอยากมีใช้กันมีครอบครองกัน ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ทางเราก็ได้กระจายสินค้าออกไปแล้วนะครับผมสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 750 บาทนะครับผม เป็นสินค้าในซีรีส์ของ e-sport และรับประกัน 2 ปีด้วยนั่นเองสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาที่เพจ Facebook หรือว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือจะเป็นร้านจัดจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ IT ใกล้บ้านได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดนิวและทีมงานจากทาง Signo E-Sport ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม แล้วถ้ามีสินค้าใหม่สินค้าดีๆ มาใหม่เนี่ย พวกแอดเนี่ยจะรีบหยิบมารีวิวให้ดูกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่สินค้าตัวหน้าครับวันนี้ สวัสดีครับ